Why am I looking at you?
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำมันฝรั่งของเรานะคะ มาล้างน้ำสะอาดก่อน ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ถูวนไปเรื่อยๆนะคะ ล้างให้มันสะอาด ค่ะ เมื่อเราล้างมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาหั่นมันฝรั่งให้เป็น แว่นๆนะคะ เราจะหั่นไม่ให้มันฝรั่งขาดออกจากกันนะคะ กะดีๆ เพื่อไม่ให้ มันฝรั่งมันขาดออกจากกันนะคะ เราก็จะหั่นไปเลยแบบนี้ ชิ้นบางๆนะคะ แต่ว่าไม่บางมากค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไป เอาไปคลุกในน้ำมันมะกอกกับเกลือนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปก่อน แล้วเราก็โรยเกลือ นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันเค็ม เราก็คลุกให้ทั่ว คลุกให้ทั่วเลย คลุกให้ทั่วทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพัก มันฝรั่งที่เราคลุกน้ำมันมะกอกกับเกลือไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ วางพักทิ้งไว้ เมื่อเราพักทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็เอามันฝรั่งของเราลงไปในหม้อ ทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา นำลงหม้อกัน เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตั้งอุณหภูมิที่ 160 นะคะ ครั้งแรกเราจะตั้งไปที่ 35 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ นี่ก็ผ่านไปแล้วนะคะ 35 นาที เดี๋ยวเรามาเปิดหม้อดูครั้งแรกกันนะคะ ว่าจะออกมันฝรั่ง 2 ลูกแค่ 15 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาอบต่อกันเลยดีกว่าด้านหลังนะ ค่ะ อันนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ที่เราอบโดยใช้อุณหภูมิ 160 องศานะคะ จำนวน 25 นาทีนะคะ เรามาดูกัน อึ๊บ ว้าวท่าทางจะกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย
Why am I looking at you? You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.